วันนี้ก็มาเจอบอนแบล็คเมจิกกำลังออกดอกสวยเลยค่ะเนี่ย อืม ออกดอกหลายต้นด้วยค่ะ ไปดูซิ สวยเลยค่ะเนี่ย บอนแบล็คเมจิกนี่นะคะ เขาขยายพันธุ์ได้ง่ายมากแล้วก็สวยมากด้วย ถ้าเรานำไปใส่กระถาง ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าอยู่ในสวนก็สวยอีกแบบหนึ่ง แบบนี้ค่ะ โอ้โห สวย และอย่างพอเหลือบตาไม่เห็นแหงนไปข้างบนก็จะเจอนี่ค่ะ ลูกตะลิงปิงค่ะ กำลัง กำลังโตเลย แต่จะไม่โตกว่านี้แล้ว เราต้องเก็บออกไปเอาไว้ไปให้เด็กๆทาน เพราะเปรี้ยวมากๆนะคะ ลูกตะลิงปิงเนี่ย นี่เปรี้ยวมากเลย มีอยู่สองต้น แต่ตอนเนี้ย น้ำขึ้นขึ้นลงลง ใบก็เลยจะร่วงหน่อยนึงค่ะ เหลืองร่วง นะ นี่นี่อีกต้นนี้ ต้นนี้ป้าก็ตัดแต่งโคนนะคะ แล้วก็จะให้เขาเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าลำประดงขึ้นไปแล้วไม่ให้ใบรกนะคะ พอเราตัดแต่งได้แล้ว เขาก็จะออกดอกประมาณนี้ค่ะ ออกดอก ออกลูกเล็กๆ อ่า อันนี้ชี้มาก่อนหน้านี้ชี้มาด้านนี้ใช่ไหมคะ ชี้มาด้านนี้ ป้าก็ตัดแต่งแล้วพอกิ่งใหม่แตกออกมาเขาก็จะตรงค่ะ กิ่งนี้ที่ขวางขวางทางเราเดินเราก็ตัดออกไป เอากิ่งนี้ไว้ค่ะ ให้เขาเป็นลำประดงขึ้นไปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสูงจนเกินไปเราสามารถตัดยอดออกมาแบบนี้ได้นะคะ นี่ตัดยอดออกมาให้ให้แค่เก็บถึงประมาณนี้ค่ะ ส่วนเกินเราก็ตัดออกไปเอาไว้ที่เราเก็บถึงและทานได้เก็บทานได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ ง่ายๆชีวิตของเรามันไม่ได้ยาก ทำอะไรให้ง่ายก็ง่ายนะคะ นี่ก็คือต้นพลังใบปลูกไว้เยอะเลยหลายต้น ด้านนู้นก็มี แต่ว่าพี่เขยเขาปลูกไว้แต่เราก็ไม่เอาออก <laughs> ไปจดทะเบียน เดี๋ยวไปจดทะเบียนเอา เพราะว่าจะเอาออกก็ความสีเขียวที่เขาสังเคราะห์อากาศให้เราดีๆดีๆต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี่ต้นนี้สูงมากใหญ่มากด้วยค่ะ แล้วก็คู่ต้นนี้ ตอนแรกปลูกทีค่ะ ทีนี้ก็ถอนไปใครใครก็อยากได้เราก็ถอนแบ่งปันให้ตรงนี้ก็เลยว่าง ตรงนี้ใกล้ๆต้นกล้วย แย่งกันโตกับต้นกล้วยเลยค่ะดูดูค่ะนี่ ต้นนี้ใบกล้วยบังเนาะนี่ได้ยานู่นโตมากเลยค่ะ ป้าก็จะเก็บไว้แบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเขาให้ร่มให้เงา ถ้าใครอยากกินใบป้าเอาเข้าไปเก็บได้เลย กินได้ ป้าไม่ได้จำหน่ายแบ่งแบ่งปันค่ะแบ่งปันนะ ของง่ายๆแค่นี้ มันมันให้ร่มเรา เขาให้ร่มเราเงาเรา เราก็ใครอยากกิน มันเป็นสิ่งที่เขาชอบ มันไม่ได้เป็นอะไร มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นยาได้ด้วยนะคะ พลังใบเนี่ย ป้าก็เลย เออ เก็บเอาไว้แบ่งปันให้เด็กๆเขา เขาอยากเข้ามาเก็บก็ให้เขาเข้าเก็บไป เป็นความสุขของเขา เป็นความสุขของเราด้วยนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ป้าก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้กำลังใจป้ามาโดยตลอดเนาะ ไม่ได้ลงคลิปมาเมื่อวานนี้ มัวแต่น้ำขึ้นเยอะ น้ำท่วม มัวแต่สารวนเก็บของน่ะเนาะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ